สวัสดีครับ ผมร้อยโททัศนพลวิชยพลครับศิษย์การบินทหารบกรุ่นที่ หกสิบหก สเปโร่ศูนย์สี่ อยู่แผนกอากาศยานประเภทปีกติดลำตัวครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับที่จะต้องทำการปล่อยเดี่ยว ก็มีความรู้สึก ตื่นเต้นในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีความพร้อมนะครับทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะครับ ที่จะทำการปล่อยเดี่ยวให้ได้สำเร็จนะครับ จากประสบการณ์ที่ครู นะครับได้มอบให้นะครับ ได้สั่งสอนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับทำให้มีทั้งองค์ความรู้และความพร้อมนะครับ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจเต็มเปี่ยมครับ ผมครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยโทวชิรวิทย์ภูมิสิทธิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อฟุกศิษย์การบินทหารบกรุ่นที่ หกสิบหก ของอากาศยานปีกติดลำตัวนะครับ ก่อนที่จะปล่อยเดี่ยวก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าเมื่อรู้ว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาต้อง มาทำการทดสอบการบินปล่อยเดี่ยว ซึ่งจะเป็นไฟล์บินแรกที่ได้ทำการบินคนเดียว ไม่มีครูนั่งไปข้างๆนะครับ ไม่มีครูคอยบอกว่าตอนนี้เราทำผิดอะไรอยู่ ต้องคอยเตือนเรา ต้องใช้สติในการบินไปเพียงคนเดียวนะครับ แต่ก็มั่นใจครับว่าจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่าที่ผ่านมาครูการบินทุกท่าน ก็ได้แนะนำและสั่งสอนทั้งด้านวิชาการและด้านการปฏิบัติ ได้อย่างครบถ้วนนะครับ มั่นใจครับว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตรีชัชวาลขำชูศิษย์การบินทหารบกรุ่นที่ หกสิบหก นะครับ อยู่อากาศยานปีกติดลำตัว call sign Sparrow one five ครับ ก็ นี่ก็จะมาบอกความรู้สึกครับค่ำคืนสุดท้ายก่อนที่วันพรุ่งนี้จะมีภารกิจอันยิ่งใหญ่ครับสำหรับการปล่อยเดี่ยวครับถือว่าเป็นภารกิจสำคัญนะครับ ความรู้สึกตอนนี้ก็พร้อมครับที่จะทำการบินปล่อยเดี่ยวในวันพรุ่งนี้ครับ แต่ก็มีความกังวลอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับว่า เมื่อเราขึ้นไปแล้วครับขึ้นบินไปแล้ว ไม่มีครู การบิน นั่งไปด้วยนะครับ ตรงนี้ คุณมีความกังวลครับว่าเราจะวอกแวกครับ ไม่เหมือนกับตอนที่ครูนั่งมาด้วยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ครับ ขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ เราจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนตรงนั้นนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยครับ เพื่อที่จะ ให้ผ่านภารกิจตรงนี้ไปได้ครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตรีภูเมฆกิจเดชารัตน์ครับ ชื่อเล่นแทงครับ Sparrow วัน เอ ครับ Fixed Wing Team วันนี้เราจะมาอธิบายความรู้สึกก่อนที่เราจะไปทำการบิน solo flight ในวันพรุ่งนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็มีความรู้สึกที่ตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกว่า อ่าพร้อมกับการปล่อยเดี่ยวครับ แต่ก็ในใจเนี่ยก็จะมีความกังวลครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าตอนที่เราขึ้นไปบนเครื่องแล้วเราอยู่คนเดียว feeling ความรู้สึกนั้นเราจะอ่ามีมีความกลัวมากน้อยเท่าไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้แต่เรียกว่าเอา procedure เป็นเพื่อนเรานะครับ เพราะว่าเวลาเราขึ้นไปข้างบนปุ๊บเราก็จะมี procedure เป็นเพื่อนนะครับ จะไม่มีครูแล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างตื่นเต้นครับ แต่ว่าจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีครับ จากการที่ฝึกซ้อมมากับคุณครูทุกคนนะครับ ครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตรีกังวานจึงงามดิลกครับ ชื่อเล่นชื่ออ๋องครับ Sparrow One Three ศิษย์การบินทหารบกรุ่นที่ หกสิบหก ครับ อากาศยานปีกติดลำตัว Fixed Wing ครับ ก็สำหรับในวันพรุ่งนี้ครับ จะเป็นการปล่อยเดี่ยวครับ Initial Solo Flight ครับ ของศิษย์การบิน ก็ความรู้สึกส่วนตัวตอนนี้ก็มีความกังวลเล็กน้อย แล้วก็มีความตื่นเต้นครับ อยากจะปล่อยเดี่ยวให้สำเร็จให้ไวครับ ก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะนำเอาความรู้ที่ครูการบินทุกท่านได้สอนได้พร่ำสอนมา มาปรับใช้ระหว่างทำการบินปล่อยเดี่ยวครับ ก็ระหว่างทางการบินก็จะมี procedure ที่เราต้องท่อง ตัว procedure ก็จะเป็นเพื่อนเป็นครูคอยอยู่ข้างๆเราในระหว่างที่ครูการบินไม่นั่งอยู่ข้างๆเราบนเครื่องครับ ก็จะพยายามปฏิบัติตาม procedure ให้ถูกต้องครบถ้วนครับ แล้วก็บินอย่างปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กับผมร้อยตรีวิชากรภูกลางครับศิษย์การบินทหารบกรุ่นที่ หกสิบหก อ่าอากาศยานปีกติดลำตัวนะครับ หรือว่า Fixed Wing ครับเลขที่ ยี่สิบ ครับ Sparrow ทู ศูนย์ ก็ในวันพรุ่งนี้ครับ วันพฤหัสที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นการปล่อยเดี่ยวครั้งแรก First Solo นะครับของศิษย์การบินทหารบก รุ่นที่ หกสิบหก นะครับ มีทั้งหมด หก นายก็ความรู้สึกของผมนะครับ ก็พยายามจะทำเหมือนไม่มีอะไร แต่ก็ก็ตื่นเต้นครับ พูดกันตรงๆ ก็พยายามรวบรวมสิ่งที่ครูการบินได้สอนได้ชี้แนะมาทั้งหมดตลอด ยี่สิบกว่าชั่วโมง เพื่อมาทำพรุ่งนี้ให้มันปลอดภัยที่สุดครับ การบินดีก็คือการบินปลอดภัยนี่ในความคิดของรุ่นกับผมนะครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับครูการบินทุกคนที่สั่งสอนนะครับ ไม่ว่าจะโดยตรงหรือว่าสอนวิชาการหรือว่าได้บินร่วมกัน ก็คือส่วนใหญ่ก็ได้บินร่วมกันอยู่แล้ว ผมรู้สึกขอบคุณมากๆอย่างแรก แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ ทีม Fixed Wing ครับ ทั้งห้านายที่เหลือ เป็นพี่ที่ดีมาก เป็นเพื่อนที่ดีมาก รู้สึกเป็นครอบครัว มีอะไรพูดคุยกันตลอด สนุกสนานเฮฮากันตลอด ร่วมบินร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็หลายเดือนแล้ว ก็เป็นความรู้สึกที่ดีครับ กลับเข้ามาหลังจากความรู้สึกขอบคุณแล้ว กลับเข้ามาก็ที่ความรู้สึก First Solo ก่อน First Solo ก็ตื่นเต้นครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ ก็พยายามซ้อม พยายาม เตรียมขั้นตอนต่างๆให้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้ประมาทน้อยลงนะครับ แล้วก็ จะพยายามนอนให้หลับครับตอนนี้ <laughs> ก็น่าจะยากสุดแล้วครับ การนอนให้หลับ เหมือนไม่มีอะไรครับ เหมือนที่ครูเกียรติเคยบอก เหมือนไม่มีอะไร แต่มันก็เหมือนจะมีจริงๆ มันเป็นแบบ จึ๊กจึ๊กจักจักมันอยู่ตรงกลางอ่ะ มันแบบ เอ้ย ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนง้าง เหมือนเปิดประตูแล้วง้างขาเข้าไปข้างหนึ่ง แต่ก็ไม่เข้าสักที ก็ยืนรออยู่หน้าประตูเลย ในในความรู้สึกของผม ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าพรุ่งนี้ทุกอย่างราบรื่น เราไม่ใช่แค่ผมทั้งหกคนผ่านการ First Solo นั่นก็ เหมือนว่าพวกเราทั้งหกคนก็ได้เปิดประตู ที่เปิดค้างไว้มาสักพักแล้ว เข้าไปสู่ห้องห้องใหม่ที่ รออยู่ การผจญภัยใหม่ ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะผ่านได้ด้วยดี และทั้งหกนายเนี้ยไปด้วยกันต่อไปจนจบหลักสูตรจนทำงานรับราชการร่วมกันต่อไปครับขอบคุณครับ